ตอนนี้นะคะ Pim เองก็กำลังเดินไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่า experience การฉีดวัคซีนที่ซานฟรานซิสโกเนี่ยเป็นยังไงค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับ Pim พิมเทเรสค่ะ วันนี้ Pim เองนะคะ ก็เพิ่งไปฉีดวัคซีนโดสแรกเลยนะคะของโควิด สิบเก้า ก็เลยอยากจะมาเล่าประสบการณ์ให้ทุกๆคนฟังนะคะ ว่าการฉีดวัคซีนที่ซานฟรานซิสโกเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลย Pim ก็จะเล่าประสบการณ์การจอง appointment นะคะ ว่าจองยังไงถึงจะได้ไปฉีดยานะคะ แล้วก็สถิติเล็กน้อยว่าสถานการณ์ในอเมริกาตอนนี้นะคะ เป็นยังไงค่ะ ในแคลิฟอร์เนียนะคะ การที่จะจอง appointment ก็เข้าไปจองได้เลยนะคะที่ myturn dot ca dot gov ค่ะ คืออย่างแรกที่เขาจะดูก็คือเราจะต้อง verify eligibility นะคะ ว่าเราสามารถจะฉีดวัคซีนได้แล้ว ส่วนใหญ่เขาจะ determine by เอ่อถ้าว่าเรามี underlying disease หรือว่าเจ็บป่วยอะไรไหม หรือว่าทำงาน service sector อะไรนะคะ อย่างของ Pim เองนะคะ Pim อยู่ใน sector ที่เขาเรียกว่า financial services ซึ่งมัน eligible แล้วในตอนนี้นะคะ Pim เองนะคะก็อยากจะมาเล่า facts ก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ในสถานการณ์ที่อเมริกามันเป็นยังไงนะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่อเมริกานะคะ ตอนนี้ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของ population have been vaccinated แล้วนะคะ ซึ่งถือว่าเร็วมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับที่อื่น อย่างที่สองนะคะแคลิฟอร์เนียที่ Pim อยู่นะคะ เขาจะ aim ที่จะ vaccinate ทุกคน by May นะคะ เดือนพฤษภาคืออีกแค่ สอง เดือนนี้เองเขาจะ aim ที่ vaccinate ทุกคนหมดเลยนะคะ แล้วอย่างที่ สาม นะคะ ก็อยากจะมาเล่า list เอฟ ดี เอ approved vaccine ของที่อเมริกานะคะ หนึ่ง ก็จะมี Pfizer นะคะ Pfizer effective rate เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้องฉีด สอง โดสทุก สาม อาทิตย์นะคะ อันนี้เป็นอันที่ Pim ได้เลยนะคะ so far ก็ยังไม่มี side effect แต่เดี๋ยวจะเล่า progression ให้ดูนะคะว่าหลาย ๆ วันจากนี้ไปจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อย่างที่ สอง นะคะคือ Moderna นะคะ Moderna effective rate ก็พอๆกันกับ Pfizer นะคะ at เก้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ Moderna นี่ต้องฉีด สองช็อตห่างกันเดือนละเข็มนะคะ แล้วก็อันที่ สาม นะคะคือ Johnson Johnson ค่ะ อันนั้นคือดีที่ว่าจะต้องฉีดแค่เข็มเดียว แต่ว่า effective rate เขาค่อนข้างจะ low นะคะที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองค่ะ ก็ Pim เองนะคะก็เลือก Pfizer เพราะว่า effective rate สูงสุด แล้วก็ฉีดระยะห่างกัน สาม อาทิตย์ก็ถือว่าเป็นระยะที่สั้นที่สุดเหมาะกับ effective rate ที่มากที่สุดนะคะ นี่นะคะเป็นรอยฉีดวัคซีนนะคะ ที่อเมริกาเขาจะเรียกวัคซีนโควิด สิบเก้า ว่า Shot of Hope ค่ะ ซึ่ง Pim รู้สึกว่ามันเป็นชื่อที่น่ารักมาก ๆ เลย เรารู้สึกว่าแบบพอฉีดแล้วรู้สึกว่าเหมือนโลกเปลี่ยนไปเลยอะว่าเรามีความหวังเนาะว่าเอออะไรอะไรเราก็สามารถผ่านไปได้นะคะ ก็เขาก็จะมีที่ติดสติกเกอร์ด้วยไม่รู้เห็นไหมก็คือหลังจากฉีดเสร็จนะคะ คือจะต้องนั่งรอ สิบห้า นาทีเพื่อที่เขาจะ make sure ว่าเราไม่ได้มี immediate side effect อะไรแบบ fainted เป็นลมอะไรอย่างนี้นะคะ อย่างของ Pim ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรรุนแรงมากแค่รู้สึกมึนๆเล็กน้อย แล้วก็ ปวดแขนนะคือยกแขนไม่ค่อยได้ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายแล้วนะคะ ก็ถ้าใครที่ eligible แล้วก็แนะนำจริงๆให้รีบไปฉีดนะคะ เพราะว่ายิ่งเรา vaccinate เร็วเท่าไหร่ เราก็จะสามารถ slow the spread ได้เร็วเท่านั้นถูกไหมคะ นี่ก็คือจะเป็น vaccination card นะคะ ที่เราจะได้มาหลังจากที่เราฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะต้อง bring กลับไปด้วยตอนที่ฉีดเข็มที่สองนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูขอปิด personal information นิดนึงนะคะ นี่เลย โฟกัสไหมเนี่ย เนี่ยมันก็จะเขียนว่าเป็นโควิดวัคซีนชื่อ แล้วก็จะมี personal information นิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ สอง หลังจากฉีดยาเข็มแรกของโควิดวัคซีนของ Pfizer นะคะ พิมเองก็จะมารีวิวว่ารู้สึกยังไงตอนหลังจากฉีดยาเสร็จ แล้วก็ตอนกลางคืนหรือว่าตื่นมาตอนเช้า หลังจากผ่านมาประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมงเนี่ยรู้สึกยังไงนะคะ ก็เมื่อคืนพิมเองก็รู้สึกว่ามันจะค่อยๆเจ็บขึ้นเรื่อยๆอ่ะตอนฉีดมาตอนแรกก็รู้สึกแบบตึงๆเฉยๆแต่ว่าไม่ได้อะไรรุนแรง แต่ว่าตอนกลางคืนนี่คือแบบเริ่มปวดมากๆเลยนะคะ แล้วก็เพลียมากๆคือพิมนอนหลับไปเลยตรงโซฟาตั้งแต่สี่ทุ่มนะคะ แล้วก็หลังจากตื่นมาเมื่อเช้านี้ก็รู้สึกว่าแบบค่อนข้างมึนๆหัวเหมือนเป็นไข้อ่อนๆ แต่ก็ไม่ใช่ไม่ได้เป็นอะไรรุนแรงนะคะ ตื่นมาประมาณตอน สิบโมงเช้ารู้สึกว่าลุกขึ้นยากนิดนึง แต่ก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรงนะคะ ก็แค่ปวดแขนเล็กน้อย แล้วก็คือจับอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเจ็บเนาะไม่รู้จะเห็นแผลไหม แต่ว่ามันจะแบบรู้สึกเจ็บๆช้ำๆนิดนึง แล้วก็รู้สึกมึนๆ แต่ว่า overall คือไม่ได้รู้สึกอะไรที่แบบรุนแรงหรือว่าเจ็บปวดอะไรเลยนะคะ คือพิมรู้สึกว่าเขา organize มากเลยนะที่ซานฟรานซิสโก คือจองคิวอะไรก็ง่าย แล้วก็เวลาไปถึงปุ๊บก็คือ in and out within twenty minutes เลยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ยาวเลย ก็นะ นี่คือประสบการณ์การฉีดโควิดวัคซีน within the first twenty-four hours นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ สอง หลังจากที่พิมพ์ฉีดวัคซีนนะคะโควิด สิบเก้า โดส หนึ่ง ของ Pfizer นะคะ ก็วันนี้ก็สามารถยกแขนได้แล้วนะคะ คือเมื่อวานกับวันที่ฉีดเสร็จเนี่ยคือไม่สามารถขยับแขนหรือว่ายกแขนซ้ายได้เลยนะคะ คือมันแบบเจ็บมากๆเหมือนแบบเป็นช้ำแบบหนักๆเลย แต่ว่าวันนี้ก็รู้สึกว่าสามารถขยับได้แล้ว แล้วก็รู้สึกไม่ได้อ่อนเพลียอะไรแล้วนะคะ ก็เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เราก็จะ conclude vlog ของ dose หนึ่งนะคะ เพราะว่ารู้สึกเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์รู้สึกโอเคแล้ว แต่เดี๋ยวถ้าใครอยากจะดูว่าโดสสองเป็นยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็ติดตาม vlog ของพิมพ์นะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับโควิดวัคซีนหรือว่าสถานการณ์ในแคลิฟอร์เนียหรือว่าในซานฟรานซิสโกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะที่ติดตาม vlog ของพิมพ์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ใน channel ของพิมพ์ถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์นี้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ